คนเกิดวันไหนนะจ๊ะที่ช่วงนี้มีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ มาดูกันเลยว่าคนเกิดวันไหนบ้างนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมารับชมรับฟังฝากกดใจกดติดตามพี่ไว้ด้วยนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้มีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ คนเกิดวัน พุธกลางวันนะคะ ช่วงนี้ความคิดคุณดีโรดแรนมีคนแอบชอบคุณเร็งคุณมานานแล้ว มีเกณฑ์ที่เขาจะเปิดเผยตัวด้วยส่วนคนวันพฤหัสนะคะ ขึ้นเป็นร็อกกี้เลยนะคะ จะบอกว่ามี ทั้งคนแอบชอบแล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอแฟนเก่าด้วยนะจ๊ะสำหรับคนวัน เสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะช่วงนี้นะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่ได้หวอนอะไรเลยส่วนคนวันอาทิตย์นะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่เราจะเจอคนเก่าๆวนเวียนแถม คุณมีคนเข้ามาแต่คุณปฏิเสธเขานะ ส่วนคนวันอังคาร คนวันอังคารจะบอกเลยว่าช่วงนี้นะมันจะเป็นลักษณะของคนที่เข้ามา เขาอาจจะเข้ามาแบบสายเปย์นิดๆนะคะ แต่ก็อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกไหมนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรก็พิจารณาดูให้ดีนะคะ อาจจะมีเข้ามาให้เลือกนะจ๊ะ ส่วนคนวันศุกร์บอกเลยว่า คนวันศุกร์เนาะมันเป็นอารมณ์ประมาณว่า เรารอคอยใครสักคนนะ บางครั้งรอคอยคนเก่านะคะ ซึ่งเขาแบบว่าเขาไปแล้วยังไม่อยากจะกลับมาหาเรานะคะ ส่วน คนวัน พุธกลางคืนที่ไม่ได้พูดถึงก็คือว่าช่วงนี้มันมีแต่เรื่องอึมครึมนะคะ ระวังมันมีปัญหารักแทรกรักซ้อนเข้ามานะคะ ก็เมื่อคุณมีความรักมักจะมี เรื่องแทรกซ้อนนะคะ ดังนั้นนะคะ อาจจะไม่ได้เลี่ยงตามวันนะคะ ก็เลือกวันที่แบบโดดเด่นว่ามีใครแอบชอบมานะคะ